สวัสดีครับ นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เฮียอยู่ที่หน้าตลาดรถยนต์มหานครนะคะ แต่เช้าเลย นะครับ มาดูพามาชมรถ ตอนเช้าๆกันนะครับ นะนี่ฮะ เต็นท์เฮียกุ่ย อยู่ที่นี่มา นานแล้วฮะตรงนี้เปิดมา20 กว่าปีละ ดูสังเกตป้าย <laughs> เก๋ากึกเลยนี่เก๋าจริง ไม่ใช่เก๋าเจ๊ง <laughs> เต็นท์เฮียกุ่ยนะครับ นะ แล้วก็ นี่คือตลาดรถยนต์มหานครป้ายเก่าแล้วนะฮะลอกทิ้งหมดแล้วเดี๋ยวรอเปลี่ยนป้ายใหม่เสาเสานี่เก่ามากแล้ว นะตัวจริงเสียงจริง <laughs> นะนี่ นะฮะ เราอยู่ ติดถนนนะฮะ จากเส้น ถนนรามคำแหง จากชี้ที่เฮียชี้อยู่นี่คือ เข้าไปในเมืองนะฮะลำสาลีนะครับอันนี้ข้างบนนี่รถไฟฟ้า ใกล้เสร็จละอีก2 ปีได้วิ่งละนะส่วน ทางนี้นี่มุ่งหน้ามินบุรีนะครับออกสุวินทวงศ์ได้นะ แล้วก็ด้านหลังอันนี้ในตลาด นะครับเข้าไปในตลาดรถยนต์ นะครับนั่น สุดนู่นเลย ประมาณ100 กว่าเมตรเข้าไปลึกเข้าไปนู่นนะ นี่ก็ เดี๋ยวจะพามาดู นี่ฮะแต่ละคันแต่ละคัน นี่ยังเช้าอยู่ฮะประมาณ6 โมงเช้า 6 โมงเช้าของวันที่ วันศุกร์ที่27 พฤศจิกายน วันศุกร์ที่27นี่ บรรยากาศยามเช้า นะ ป้ายเปิด <laughs> กระเจิดกระเจิงไปหมดแล้วนะ ตอนนี้ที่เต็นท์ก็มาอัปเดตกันนิดนึงสดๆนะครับ คันนี้เป็น Suzuki <coughs> Vitara นะฮะ Suzuki Vitara 3 ประตูนะตัวนี้จะเป็น Vitara 3 ประตูส่วนตัวนี้เป็น แม่งดงามเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้จะเป็น Suzuki Caribbean นะครับชุดแต่งครบๆเลย ตัวนี้ แต่กลมๆ มีวินด้วยนะฮะ ช่วงล่างนี่คานแข็งนะครับ มีวิน แบบออฟโรด นะ238,000 บาทนะพวกนี้ขายเงินสด ส่วนตัวนู้นเดี๋ยวถามราคาไม่ได้ เดี๋ยวบอกให้288,000 บาทนะครับ เป็นวิทาร่า classic car ไปแล้วตัวนี้ นะเกียร์ธรรมดา 4 wheel drive ชุดแต่งโป่งใหญ่ นะ ส่วนคันนี้All New หัวเดี่ยว ยางแบน <laughs> มีลูก มี FC บอกว่าเฮียโอ้ยคันนี้ยางแบน รอเปลี่ยนยางอยู่ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหญ่ให้ สปอร์ตไรเดอร์เยอะที่นี่เยอะที่สุด การันตีสภาพทุกคันนะ นี่สปอร์ตไรเดอร์ตัวนี้ เกียร์ออโต้ ขับ2 D4D ปี จำได้ว่าน่าจะเป็นปี 2002 หรือไงเนี่ยนะ208,000 208,000นะ ตัวนี้ก็เครื่อง 5L นะครับ สปอร์ตไรเดอร์เหมือนกันเป็นตัวแรกนะครับ 5L เกียร์ธรรมดา 4 wheel drive นะ เกียร์ธรรมดา 4 wheel drive นะ 5L ตัวนี้ 198,000 บาท ส่วนต่อมาคันนี้ครับ อินโนวานะครับอินโนวาจำปีไม่ได้จริงๆแต่รถสวย ช่วงนี้ฝุ่นเยอะฮะฝุ่นจับเยอะ นะ ไปดูในเว็บเอาตัวนี้ <laughs> จำราคาไม่ได้จริงๆเยอะงง นะครับ แม่คันนี้เฮียชอบมากนี่ แต่งแบบสุดๆนะครับ วีทาร่า3ประตูนะ นี่สวยๆมีจมูกด้วยล้อแม็ก การ์ดกันชนนะครับแล้วก็นี่ แหลก หลังคาซามูไร นะฮะแหลกหลังคาซามูไร นี่ นะครับมาถึงนี่เลยเนี่ย สวยๆ นะ เดี๋ยวจะมีบันไดสเตนเลสให้ฮะเป็นไดสเตนเลสด้านหลังด้วยครบๆนะครับเกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีดนะตัวนี้ เกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีด ตัวนี้ 320,000นะครับ 320,000นะฮะ แม็กเบิกมาครบจัดเต็ม นะ สวย เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวคันนี้จะมีรีวิวให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดูขับดีมาก นะครับ ตอนนี้ยังไม่6โมงกว่าๆยังไม่7 โมงเลย ส่วนพวกนี้ก็นะฮะ สวยๆตัวนี้ตัวสีขาวนี่ SV นะฮะตัวสีขาวนี่ SV ตัวท็อป ส่วนตัวนู้นก็ตัวรองท็อปนะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวตัวนี้รถกระบะนะครับเร็วๆนี้ Toyota Vigo Toyota Vigo V7 นี่มีรีวิวแล้วนะครับไปดูได้สวยๆ นะ นี่ พาดูตลาดรถยนต์ ตัวนี้ก็ Sport Rider นะฮะเป็นตัว เครื่องยนต์ เป็นเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะฮะปี 2002 เครื่องจะเป็น D4D 2,500 cc D4D นะครับปี 2002 นะครับตัวนี้ 288,000 บาทนะสวยๆเงินสดพวกนี้ขายเงินสดหมด นะ มิตซูบิชิ ไททันนะ มิตซูบิชิไททัน เดี๋ยวไปดูกัน นะ นี่ก็ ตัวนี้มาใหม่ เร็วๆนี้จะมีรีวิวเร็วๆนี้ CRV แม็ก5รู ตัวนี้ปี 99 นะฮะ5รูไม่เคยติดแก๊ส สวยๆสียอดนิยมเขา CRV นะส่วนตัวนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรถสีเขียวทหาร นี่ฮะให้ดูกันก่อน ว่า ของเดิมเนี่ยไอ้ที่ไปเปลี่ยนสีนี่ไม่ใช่อะไร เฮียเบื่อสีแดงขายไปแล้ว2คันสีแดง เดี๋ยวจะรุ่นนี้เขาเรียกรถปั้นแต่ว่าสังเกตดีๆคันนี้บางทั้งคัน ตะตึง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 ตะตึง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 ตะตึงตึงตึง <laughs> คือมันรถมันบาง นี่ภายในบุใหม่หมดแล้วนะฮะ นี่ภายในนี่กิฟแล้วนะ ช่วงล่างนี่ได้หมดแล้วชุดแต่งมาครบ นะครับเดี๋ยวจะติด เนี่ยมีการ์ด นี่ฮะ กันชนหน้ามีสปอตไลท์ครบ นี่ มีไอตัววิทยุด้วย <laughs> นะแล้วก็ การ์ด นะฮะ แหลกหลังคามาครบหมดแล้วนะ สังเกตดีๆนะอันนี้การันตีนะทะเบียนดีนะฮะจำไว้นะ <laughs> 2071นะนี่นะคันนี้นะ ไม่มีเฉียวชนแน่นอนดูบางๆปองๆทั้งคันนะ นี่แต่ว่า จะทำสีใหม่นะฮะเป็นสีเขาเรียกอะไรสีเขียวทหาร นะครับ นี่ บางๆทั้งคัน นี่ นะฮะภายในนี่บุใหม่หมดแล้วภายในนี่เป๊ะๆนะรถคันนี้สวยๆ ฟังเสียง มาปองปอง นี่ฮะ เดี๋ยวจะใช้เวลานิดนึง นะครับ เฮียไม่รีบ ออกมาจะได้สวยๆตัวนี้จะเป็นสี สวยแน่นอน เขียวทหาร นะฮะเหมือนรถจิ๊บทหารเลยนี่เพียงแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่ากำลังดูอยู่ว่า จะเป็นสีเขียว เขียวเงาหรือเขียวด้านเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็นี่สวยๆ Exsior Toyota Exsior สวยมาก เดิม นะ 108,000 บาทเพิ่งรีวิวไป สวยๆ นะครับ นะ นี่พาชม ตลาดรถยนต์ ยามเช้าวันนี้อากาศอุณหภูมิลงมากรุงเทพลงมาหน่อยละนะฮะ ลงมาหน่อยละ แล้วก็นี่อีกคัน ที่เพิ่งรีวิวไป รถ SUV นะฮะ7ที่นั่ง เกียร์ 4 wheel drive เครื่องเนียบๆดีเซล 2,800 ซีซี ดีเซล กับตัวนี้เลยฮะ G Wagon นี่ Mitsubishi G Wagon เกียร์ออโต้ 4 wheel drive นะแล้วก็ ปี 02 นะครับตัวท็อปก็ละ เครื่อง 2,800 สวยๆ กิ๊บๆนี่ ดู ปองปอง <laughs> รถนิดนะแล้วสีต้องสีนี้ด้วย คือ G Wagon เนี่ยฮะสีต้องสีดำ นะฮะนี่ดำ two-tone อย่างนี้ นะ มันถึงจะ เนี่ยฮะเขาเล่นกันนี่ นะฮะ นะ Mitsubishi Strada G Wagon นะ 4 wheel drive นะครับมันก็จะมีชุดยางอะไหล่หลังนะครับบานสวิง มาครบหมดรถสวยกิ๊บ นี่ แม่ เยี่ยม ชอบจริงๆเลย เนี่ยฮะรถเงางามวับเลย 198,000 บาทนะครับกับ Mitsubishi คันนี้นะฮะ G Wagon แม่ งดงาม งดงาม นะ เดินดูบรรยากาศ ยามเช้า <laughs> Sport Rider ของที่เต็นท์มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 6 คันนะฮะ หลากหลาย ออปชั่นหลากหลายราคา หลากหลายปี แล้วก็ แต่ละคันก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของ ระบบการใช้งานนะครับ อย่างคันนี้นี่ คันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะฮะ เป็นตัว 5L 5L แล้วก็ ติดเทอร์โบ อ่ะโอ้โห แรงม้าก็เพิ่มขึ้นนะฮะ ขับ feel เดียวกับเครื่อง KZ เลย ตัวนี้ นี่ นะฮะ เก็บไว้อยู่ เนี่ย เก็บไว้อยู่ เดี๋ยวดูให้ดู นี่ฮะป้ายเขียนอยู่ นี่ Toyota Sport Rider นะ ปี 99 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อน 4 ล้อ เนี่ย 195,000 บาท แต่บอกก่อนนะฮะ คันนี้เครื่อง โอ้โหกำลังแรงม้านี่สุดยอดเลย นี่ แล้วบางเดิมทั้งคันนะฮะ รถกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นรถแนวอนุรักษ์แหละมีฝุ่นเยอะ เพราะว่า เขาทำรถไฟฟ้าอยู่ นะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็น Prerunner นะฮะ170,000อันนี้ไม่โฟ อันนี้คือขับ2นะฮะขับ2ขับเคลื่อน2ล้อ นี่ขับเคลื่อน2ล้ออ่ะ เดี๋ยวเห็นตัวเต็มๆหน่อยนี่มันจะ นี่ ตัวนี้ขับเคลื่อน2ล้อ 170,000 บาทนะครับ ตัว Prerunner ตัวนี้จะได้ กันชนหน้านะฮะที่เป็นมีเนียม นะครับ ตัวนี้ คือเบาแล้วไม่เป็นสนิมนะ ตัวนี้กันชนหน้าตัวนี้หลายตังค์นะเป็นหมื่นนะ แล้วก็ Prerunner เนี่ย ท้ายมันจะไม่มียางอะไหล่หลังนะครับนี่ฮะ ท้ายมันจะไม่มียางอะไหล่หลัง Prerunner นะ170,000 บาทนะครับ นะ Prerunner อ่ะ แล้วก็คันนี้อีก <laughs> เอาติดยอดนิยมไม่เคยติดแก๊สแห้งๆยังไม่ได้รีวิวนะฮะตัวนี้ปี04นี่ นะครับ สวยๆนี่เอาติส แห้งๆเดิมๆไม่เคยติดแก๊สรถบ้านๆนะฮะ ปี ตัวสุดท้ายละไฟท้ายนี่จะให้ดูไฟท้ายจะเป็น นี่ไฟท้ายแบบนี้ นะฮะ นี่นะฮะไฟท้ายจะเป็น ไฟท้ายยาวแบบนี้ นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอรีวิวนะฮะเป็น จะมืดภาพจะมืดนิดนึงเพราะว่าอยู่เข้ามาอยู่ใน ภายในเต็นท์ละเนี่ยฮะ วีทาร่า3ประตู <laughs> มีทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่เต็นท์5คัน สวยๆทุกคัน นะรถสวยๆทุกคัน ตอนนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะฮะสำหรับ ที่เต็นท์ ตลาดรถยนต์มหานครเต็นท์เฮียกุ่ย พามา ชมตลาดยามเช้ากัน <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวมาดูอีกคัน คันนี้นี่ อนุรักษ์เลย คือ เนี่ย วีทาร่า3ประตูที่ มีความเดิมนะครับ เนี่ยฮะ เดิมเหมือนตอนออกห้างนะ เครื่องยนต์ยังเดิมอยู่ก็คือ 1,600 ซีซี 8 วาล์วคาร์บูเรเตอร์ นะเกียร์ธรรมดา 4 wheel กระชับทุกช่องเกียร์ การขับขี่นี่นึกถึงตอนออกห้างได้เลยป้ายแดงยังไงอย่างนั้น นี่ฮะ นี่ เรียกว่า สวยจริง <laughs> นี่คันที่ผมมาล่าสุดนี่สวยจริงๆฮะ เนี่ยฮะ ทั้งคัน เดิมๆเผยโฉมแล้ว <laughs> ยังไม่เผยโฉมนะนี่ สำหรับท่านที่ชื่นชอบ รถ นะฮะแต่คันนี้เดิมนะฮะยังไม่ได้มีการแต่งอะไรทั้งสิ้นถ้าชอบความเดิมต้องคันนี้เลย มาเห็นคันจริงแล้วจะบอกแล้วว่าโหชอบเลย นี่ ใสปิ๊งบางสีสันป้อง นี่ ดู นะ กระทะล้อเหล็ก เดิมทุกชิ้น แม้กระทั่ง ยางอะไหล่นะ เนี่ยดู <laughs> ดอกยางก็ ดูดอกยางก็นะ เป็นไง เนี่ยก็ดูรายละเอียดนะฮะ ให้ซูมดูนะ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นงานก็ของเดิมๆเนี่ยมันเห็นแล้วมันจะมีเสน่ห์อย่างเงี้ยนะ แล้วยิ่งภายในนะแม่เสียดายเมื่อกี้ไม่ได้เอากุญแจมาเปิดให้ดูดูกันอย่างนี้แอบดูกันอย่างนี้กัน <laughs> เกียร์ธรรมดาโฟวิว โอ้โหตอนขับมานะเฮียบอกตรงว่าคันนี้นี่ คือคันอื่นก็ดีแต่ว่า ถ้าจะใจเป็นคนชอบแบบรถเดิมๆไง พอมาเจอคันนี้เข้าไปนี่โอ้โห นี่ฮะ สวยจริงๆเดิมจริงๆแห้งๆจริงๆ <laughs> เนี่ยมาอย่างนี้ก็สวยอันนี้ก็เครื่องเดิมเขาคาบิวแต่อันนี้เป็นออโต้นะครับ อันนี้แต่ว่าอันนี้เขาใส่แม็กแล้วก็ใส่โป่งคิ้วมาเห็นไหม มันก็จะมีเสน่ห์ของมันอีกแบบนะ อันนี้เกียร์ออโต้ เครื่องคาบิว ออโต้นะฮะเนี่ยออโต้เครื่องคาบิว ออโต้เครื่องคาบิว สวยนะ นี่ก็เพิ่งรีวิวไป นะ128,000 บาทกับ ซูซูกิ คาริเบียนนะครับ ซูซูกิคาริเบียน นี่ สีสันใหม่หมดเลยสาดสีใหม่ทั้งคัน รถมาบางๆนะฮะแต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าได้รถที่มีความสมบูรณ์นะครับทั้งเครื่องยนต์ทั้ง ภายใน ช่วงล่างเกียร์ นะครับ ให้คุ้มค่ากับ เงินที่สะสมมาจะได้ต้องได้รถที่ดีนะฮะลูกค้าต้องได้รถที่ดีนี่เต็นท์เฮียกุย นะครับนี่ เต็นท์เฮียกุย นะ สวยๆทุกคัน นะครับ พามาดู เยอะโฟวิวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยยิ่งสปอร์ตไรเดอร์นี่ มีหลากหลายขายไปเยอะแล้วฮะ ลูกค้าใช้ไปอย่างสบายใจนี่ นะครับ โอเคตัวนี้ก็สวย ตัวนี้จะเป็นเครื่อง KZ นะครับเป็น Sport Rider ปี 2002 เครื่อง KZ อ่ะ นี่ นะ แม็ก ลายเบทเล่นะฮะแล้วก็ ยางปี 2019 นะครับสี เทานกพิราบนะฮะ สีเทานกพิราบ 298,000 บาทนะครับ ที่สำคัญคือหัวใจของเครื่องยนต์มันคือเครื่อง 3,000 KZ นะ เดิมๆออกห้างนี่ฮะ 3,000 KZ เดิมๆออกห้าง นี่ฮะงดงามหยดย้อย นะครับ โฉมสุดท้ายเขาแล้วนะฮะ โฉมสุดท้ายแล้ว นี่ 298,000 บาทนะฮะกับตัวนี้ จริงๆมันใสกว่านี้ฮะฝุ่นมันจับ <laughs> ไม่ไหว ที่ฝุ่นมันจับอะเพราะอะไรรู้ไหมนี่เดี๋ยวจะให้ดู น่าเบื่อมาก2 ปีแล้วฮะ เช็ดไปเถอะ <laughs> นี่แต่มันใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม นะ ร้องเรียนได้ไหมเนี่ย ฝนตกหน้าฝนทีไร น้ำผงปูนเข้ามาในตลาดเลยนี่เข้ามา เลอะเทอะ เอานะอดทนหน่อย โอเคครับ ก็ ขอจบ คลิป พาดูรถ ตลาดรถยนต์มหานครเต็นท์เฮียกุ่ยนะฮะเพียงเท่านี้ส่วนข้างในนี่ก็จะเป็น ลูกเต็นท์ที่แต่ละเต็นท์เขามาเช่าอยู่นะฮะก็เป็นรถคุณภาพทั้งหมดเลยอย่างอันนี้อย่างที่นี่ก็จะมี PB รถบ้านคุณภาพเกรด A นะของ คุณบอสนะครับ ก็ รถเขาหลากหลายนะฮะเนี่ยฮะ คือมาที่นี่ก็จะได้ดูหลายๆหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ นะฮะข้างในก็มีเต็นท์อีกเยอะแยะนะครับ โอเค <laughs> ขอบคุณครับที่ รับชมนะ7 โมงละประมาณ ลาส่งท้ายด้วยตัวนี้นะฮะสวยๆวีทาร่า3 ประตูน่ารักน่ารัก แต่งแบบ ครบๆเลยอ่ะเนี่ยแต่งแบบครบๆเลยอ่ะเดี๋ยวเฮียหลบ ไม่หนีมาแล้วเป็นไงสวยไหม นี่ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ